คะ
มดทำรังที่ไหน
ทำไมมดถึงชอบทำรังบนต้นไม้อะคะ
บนต้นตะบูน
อืมทำไมอะ
เพราะว่า เพราะว่าตรงต้นตะบูนมันเป็น ป่าชายเลน ที่น้ำมันน้อย พอน้ำมันน้อยเวลาปลามันเข้ามาวางไข่ พอมันวางไข่เสร็จแล้วมันจะว่ายออกไปไม่ไหว มันหมดแรงมันก็จะตายอยู่ตรงนั้น พอมันตายแต่น้ำมันแห้งมันก็ว่ายออกไปไม่ได้
อืม
ปลามันนอนตาย อยู่แถวแถวแถวพวกต้นตะบูนเพราะต้นตะบูนมันจะอยู่ข้างใน ในโซนแรกเวลาที่น้ำมันพัดเข้ามา มันจะโดนต้นโกงกางต้นพวกเนี้ยน้ำมันจะพัดถึง แต่ว่าต้นตะบูนอ่ะมันจะอยู่โซนด้านใน
อืมในแผ่นดิน
ก็คือน้ำมันจะไม่ถึง
อืม
ปลาแล้วปลามันออกไปไม่ไหวมันก็จะตายอยู่ตรงนั้น
อืม
มดมันก็จะลงมา ลงมากินซากปลา
อืม
มันก็เลยอยู่ตรงนั้นเพื่อจะได้ลงมากินปลาได้ง่ายๆไง
อืม
ล่องได้ด้วยเหรอ
มีเรือล่องแม่น้ำด้วย กี่บาท
ไม่รู้
กี่ชั่วโมง
จะลงมันล่องไหมล่ะ